ก็สวัสดีครับนานะวันนี้ผมก็จะพานานะมาทำชุดตก เขียดสดนะครับผมนี่ครับชุดแบบนี้เลยนะอันนี้เป็น ตะขอหนึ่งโอครับเกี่ยวหนอนนะพอดีผมเอามาทำ ตกเขียดสดนะตะกั่วก็ประมาณห้ากรัมครับที่ใช้ตะกั่วเล็กเพราะว่า ตัวนี้ตีผิวน้ำก็ได้ครับลากผิวน้ำแล้วก็ลากแบบจมน้ำก็ได้ปล่อยจมนะแบบเท็กซัสลิกนะ ตีหนอนอะ ถ้าเป็นเขียดใหญ่ผมก็จะใช้ตะขอนี้นะ แต่ก็ข้อเสียของ ตัวชุดนี้ก็คือจมน้ำมันจะจมช้าหน่อยนะผมจะทำตัวที่เป็นตะกั่วสิบกรัมนะครับเพื่อให้มันจม ลงถึงพื้นได้ไวขึ้นนะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลย แรกเลยก็จะเป็นนี่นะครับตะขอมัตตาดนะครับผมที่ผมใช้เป็นตะขอก้านยาวนะเบอร์สามนะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ ก้านยาวๆไว้ใส่ท่อกันสวะได้นะ นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นตะกั่วนะครับผม ตะกั่วก็จะมีตัวใหญ่ๆตัวนี้น่าจะสิบห้ากรัมมั้งผมรวมๆไว้อะแต่เราจะใช้ตัวสิบกรัมนะ แล้วก็ลูกปัด แล้วก็ท่ออากาศนะครับผม มีลูกหมุนนะครับผม นี่ครับลูกหมุนเบอร์ไหนก็ได้ครับใช้ไปเลยอันนี้เป็นลูกหมุนที่ผมมาใช้ทำตะขอตกชะโดครับผม ก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ สายก็จะเป็น นี่ครับสายช็อคยี่สิบปอนด์นะอันที่จริงตัวนี้นี่ตัวต้นตัวที่ผมให้ดูอะ ตัวนี้ผมใช้เป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะครับผม สามสิบห้าปอนด์หรือสามสิบปอนด์เนี่ยสามสิบปอนด์ครับ ฟลูโรคาร์บอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ พอดีมันหมดนะครับผมผมใช้หมดทำสายหน้าหมดละ ก็เหลือแค่ shock lead นี่แหละครับผม ยี่สิบปอนด์ก็น่าจะไหวอยู่ตกปลาช่อน มาครับเริ่มทำกัน นี่ครับแล้วนะนี่ครับผมก็จะเอาออกมาส่วนที่ใช้นะก็จะมีแค่นี้เอง แล้วก็สายช็อคก็ นี่ครับที่ ใช้สายช็อคก็เพราะว่าเวลาลงน้ำปลามันจะไม่เห็นสายนะครับผม ลดอาการระแวงของปลาได้นะก็ความยาวประมาณเลยศอกมานิดๆแล้วกันศอกนึงอ่ะ ก็ ส่วนตะขอห่วงตรงนี้ใครจะดัดให้มันตั้งขึ้นก็ได้นะแต่ผมจะไม่ดัดขึ้นนะ ทำเวลาครับผม จะเอาไปตกเลยทำเสร็จก็จะไปตกเลยนะเนี่ย ก็จะรัดแบบนี้แล้วกันรัดเหมือนผูกกิ๊บเลยก็ได้ไวดีนะ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยตัดเก็บงาน จากนั้นก็ร้อย ปัดเข้าไป ถ้าใครอยากให้มันเนี้ยบหน่อยก็เอาตัด ท่ออากาศนิดๆแล้วก็เอาปิดตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับผม เพื่อความสวยงามนะ นี่ผมรีบไปตกต่อนะ ใส่ตะกั่วเลยครับ นี่ครับก็จะได้แบบนี้นะ จากนั้นก็เอาไป มัดกับนี่ครับลูกหมุน หรือเราจะต่อแบบใส่กับสายเมนของรอกเราเลยก็ได้นะ อันนี้ผม ทำเป็นชุดไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ เวลาเปลี่ยนเหยื่อสับเหยื่อง่ายดีนะ เข้ากิฟได้เลย นี่ก็ผูกเหมือนกันครับ นี่ครับ ส่วนไอ้ท่อกาด ท่อกาดผมก็จะใส่อย่างนี้เลย ครับจิกเข้าไป แล้วก็ดันนี่ครับเป็นอันเสร็จสิ้นละ นี่ครับ จากนั้นเราก็วัดดู มันพอดี อีกสักหน่อยครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ แต่ผมจะผ่ากาดนิดนึงนะผ่านิดนึงบางคนก็จะไม่ผ่าก็ได้แต่ต้องเอาไว้ให้มันหมิ่นๆกับปลายเกสรนะครับเพื่อเวลาวัดปลามันจะได้หลุดออกง่ายๆนะ เนี่ยมันจะหลุดอย่างนี้นะ นี่ครับโอเคครับเสร็จสิ้นครับผม จะได้แบบนี้เลย เขียดสด เขียดสดไม่อดตายครับผม นี่ครับก็จะต่างกันกับชุดนี้ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมอันนี้จะใช้เขียดตัวเล็กนะแล้วก็ ให้มันจมน้ำถึงพื้นได้ไวขึ้นนะครับผมนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ ทู in วัน นะ เกี่ยวเหยื่อเขียดตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ตีผิวน้ำได้ ตีผิวน้ำตีใต้น้ำได้แต่จะจมช้าหน่อยนะแบบนี้ ก็โอเคครับผม